The world is coming undone.
Our best hope to defeat Grindelwald.
ใน Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore ตัวละครหลักของเรื่องอย่าง Newt Scamander ต้องร่วมผจญภัยกับเหล่าสัตว์วิเศษที่แสนน่ารักอีกครั้ง Pickett ตัว Bowtruckle ที่กล้าหาญ ฉลาด รอบรู้ และเจ้าปัญญา เพื่อนร่วมทางผู้ซื่อสัตย์ของ Newt Scamander ที่ช่วยเหลือเขาได้มากในภาพยนตร์ภาคนี้ Teddy ตัว Niffler ที่มีนิสัยชอบวัตถุสิ่งของแวววาวจำพวกเหรียญเงินทอง ผู้ขโมยซีนตลอดเวลา และทำให้ชีวิตของนิวต์วุ่นวายเหมือนเดิม ในภาพยนตร์ภาคนี้คุณผู้ชมจะพบว่าทั้ง Pickett และ Teddy ต่างมีความเป็นฮีโร่มากขึ้น รวมไปถึงยังมีสัตว์วิเศษที่รอพบกับคุณผู้ชมในภาพยนตร์ภาคนี้อีกมากมาย
The army that is created, a bit like Dumbledore's army in the Harry Potter films. Harry, Ron, Hermione, Neville, Dean, and now Newt, Lally, Bunty, Karma, Theseus, and Jacob.
นอกเหนือจากสัตว์วิเศษแสนน่ารักที่เราคิดถึงจะกลับมาใน Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore แล้ว Bunty ผู้คอยช่วย Newt Scamander ดูแลสัตว์วิเศษของเขาก็กลับมาเช่นกัน เธอเป็นผู้ช่วยคนสำคัญที่นิวต์ขาดไม่ได้ ในภาคนี้เธอได้รับภารกิจจากดัมเบิลดอร์เช่นเดียวกับสมาชิกในกองทัพดัมเบิลดอร์คนอื่น จึงทำให้เธอมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ Bunty ที่รับบทโดย Victoria Yeates เปรียบเสมือนมือขวาของนิวต์ที่หลงใหลในตัวเขา เธอเชื่อถือได้ น่าไว้วางใจ และเป็นการเป็นงานอย่างมาก เธอคิดว่าดัมเบิลดอร์มองเห็นสิ่งนั้น นั่นคือความซื่อสัตย์และความมุ่งมั่น กล้าจะทำในสิ่งที่เขาร้องขอ คุณผู้ชมจะต้องอมยิ้มไปกับบุคลิกของเธออย่างแน่นอน ภารกิจกอบกู้โลกจะสำเร็จหรือไม่ ติดตามสงครามแห่งโลกเวทมนต์นี้ได้ใน Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore สัตว์มหัศจรรย์ความลับของดัมเบิลดอร์